สวัสดีค่ะ พี่น้องค่ะพี่น้องที่รักและเคารพทุกคนทุกท่านนะคะ วันนี้นะคะ วันนี้ยายจ่อยหยุดพักนะคะ ความสวยความงามไป1วันแล้วกันนะคะเนาะวันนี้จะมารีวิวนะคะ รีวิวเนาะ <laughs> รีวิวของขวัญวันเกิดพี่น้องค่ะยายจ่อยก็บอกกับพี่ๆน้องๆเนาะว่า ไม่ต้องการของขวัญใดๆหรอกแต่เขาก็ให้อยู่ดีนะคะเขาก็ให้เนาะซึ่งอันนี้ก่อนเลยของคุณแม่นะคะแม่นะคะแม่ป๋านะคะแม่ป๋าก็เอาช็อกโกแลตมาให้พี่น้องก็คิดดูเถอะว่าทำไมแล้วพุงยายจ่อยมันจะยุบไปได้ยังไงใช่ไหมช็อกโกแลตนะคะเนาะ ประจำเลยนะคะประจำนะคะนี่คือของคุณแม่นะคะของขวัญเล็กๆน้อยๆนะคะแกก็บอกเล็กน้อยเล็กน้อยประมาณนั้นนะส่วนนี้ก็ของแม่นะคะแม่รู้ว่าลูกสะใภ้ชอบนะแม่รู้ว่าลูกสะใภ้ชอบดอกไม้ต้นไม้นะก็เลยให้ของขวัญแบบนี้มานะคะเนาะซึ่งก็ชอบอีกนะคะก็คือสวยอ่ะน่ารักอ่ะยายจ่อยก็ชอบนะคะชอบเหมือนเดิมนะส่วนนี่นะคะนี่ เป็นของหลานนะคะคนอันนี้อันนี้เป็นของหลานชายคนโตนะคะหลานชายคนโตเขาเพาะเองนะเขาเพาะเองเขาเพาะขึ้นมาแบบนี้เพื่อที่ว่าจะเก็บเอาไว้เป็นของขวัญให้ป้าเขารู้ว่าป้าเขาชอบต้นไม้ใช่ไหม ส่วน อันนี้นะคะอันนี้เป็นของหลานชายคนที่สองเหมือนกันเขาก็ทำเหมือนกันนะคะเขาเพาะคือหลานสามคนนะคือไม่มีใครน้อยหน้าใครนะคะนี่อันนี้ก็ต้นดอกไม้เหมือนกันนี่หลานสาวคนเล็กนะคะคนเล็กที่เคยอยู่ในคลิปยายจ่อยนั่นแหละนะ นี่คือครอบครัวนะคะแล้วก็อีกอันนี้นี่พี่น้องดูนะ นี่น้องสาวป๋า <laughs> อันนี้เป็นของน้องสาวป๋านะจริงๆคือน้องสาวป๋าจะซื้อของอะไรแบบนี้ประมาณนี้ให้ยายจ่อยทุกปีนะแต่ว่ายายจ่อยก็ไม่เคยได้ใช้เลยสักปีเดียวเพราะว่ายายจ่อยเป็นคนที่แพ้นะคะแพ้กลิ่นเพราะว่าอันนี้เขาเป็นกลิ่นกุหลาบนะคะเป็น เขาเรียกอะไรอันนี้ เป็นครีมอาบน้ำนะคะกลิ่นกุหลาบนะคะกลิ่นกุหลาบอันนี้ก็จะเป็นครีมทาผิวนะคะซึ่งกลิ่นกุหลาบนะมันก็จะเป็นคล้ายๆกับกลิ่นน้ำหอมใช่ไหมมันก็จะติดผิวหนังเรามันก็จะติดแล้วกลิ่นอ่ะก็คือยายจ่อยเป็นคนแพ้กลิ่นนะคะแพ้กลิ่นเนาะก็เลยใช้ไม่ได้นะคะก็เลยไม่ได้ใช้สักปีนึงแล้วก็ซื้อมาประมาณนี้ทุกปีนะคะเนาะสำหรับน้องแต่ก็ขอบคุณมากๆเลยนะคะเนาะ <laughs> สำหรับของขวัญส่วนนี้นะคะชิ้นนี้ นี่สุดยอดเห็นไหม สุดยอดนะคะครอบครัวฮูเบอร์นะคะเป็นเพื่อนของป๊าเพื่อนรักเพื่อนเกลอนะคะเพื่อนสนิทก็คือสนิทกับยายจ่อยด้วยนะคะมีลูกแฝด3คนนะคะ3สาวนะโตเป็นสาวแล้วอายุ15แล้วและนี่ก็เป็นฝีมือของเขานะคะครอบครัวทั้งครอบครัวเขาร่วมใจกันทำนะคะเนาะนี่ก็เป็นต้นกระบองเพชรนะคะซึ่งเขาน่าจะสืบเสาะมาแหละว่ายายจ่อยเป็นคนที่ชอบต้นกระบองเพชรอะไรประมาณนั้นแคคตัสนะคะเนาะนี่เลยเขาก็เลยจัดชุดใหญ่มาให้ยายจ่อยเลยซึ่งบ้านยายจ่อยยังไม่มีชุดใหญ่ตัวใหญ่ขนาดนี้เลยนะคะซึ่งรักมากเลยนะ <laughs> จริงๆส่วนนี้นะคะข้างตะกร้านะพี่น้องดูนะยายจ่อยมีสวนนะเขาก็ซื้อเมล็ดพริกหวานนะคะอันนี้เป็นเมล็ดพริกหวานใช่ไหมอันนี้นะคะเป็นเมล็ดแครอทนะคะหัวแครอทนะเป็นเมล็ดพันธุ์นะคะส่วนนี้ก็ทำด้วยใจเลยนะคะเป็นคุกกี้นะเป็นเค้กเป็นคุกกี้ เป็นเค้กเป็นคุกกี้ เขาก็ทำเองกับลูกๆเขานั่นแหละนะสามสาวนั่นแหละนะส่วนนี้นะคะก็เป็นข้าวโพดนะข้าวโพดหวานสวิตนะ เดี๋ยวหน้าร้อนหน้าร้อนก่อนยายจ่อยก็จะเอาไปปลูกนะคะเนาะนี่ก็จะเป็นถั่วนะคะถั่วแขกนะคะเมล็ดถั่วแขกเนาะ <laughs> สำหรับสวนนะคะนี่เลยก็เป็นอะไรที่ครอบครัวนี้น่ารักมากนะคะน่ารักมากนี่ก็เป็นเค้กอีกถุงหนึ่งนะคะคือสองถุงก็จะมัดไว้ข้างหูในสองข้างนะคะก็จะประมาณนี้เนาะ สวยมากอ่ะคือยายจ่อยชอบมากแล้วก็มีความสุขมากนะคะพี่น้องเนาะสำหรับของขวัญที่มีมาให้นะคะมีพี่ๆน้องๆมาให้แล้วก็แม่ให้อะไรแบบนี้นะคะเนาะซึ่งก็เป็นอะไรที่ยายจ่อยของที่ยายจ่อยชอบมากอะไรอย่างนี้เนาะ ส่วนป้านะคะป้าให้ตังหูนะก็ใส่หูแล้วนี่นะ <laughs> คือป้าไม่ได้ไปซื้อเองป้าให้ตังยายจ่อยไป300นะไปซื้อของขวัญให้กับตัวเองเพราะว่าป้าเขาก็เลือกของขวัญที่แบบเขาไม่รู้ว่าชิ้นไหนมันถูกใจยายจ่อยส่วนใหญ่แล้วป้าก็จะทำแบบนี้ทุกปีก็ให้ตังยายจ่อยไป300นะคะส่วนตังหูนี่ยายจ่อยซื้อหมดไป185เหรียญนะคะส่วนที่เหลือก็เข้ากระเป๋ายายจ่อยนะคะเก็บไว้นะ <laughs> อุบอิบไว้ประมาณนั้นนะคะก็มันเป็นของขวัญของยายจ่อยแล้วนะคะเนอะ <laughs> ก็ประมาณนั้นนะคะพี่น้องค่ะเนาะวันนี้ยายจ่อยก็มานี่เลยรีวิวนะคะรีวิวของขวัญนะคะหวังว่าพี่น้องจะมีความเพลินตาเพลินใจไปกับยายจ่อยมีความสุขไปกับยายจ่อยเนาะพี่น้องค่ะนะคะส่วนพี่น้องนะคะยายจ่อยจะคอยเป็นกำลังใจให้พี่น้องทุกคนทุกท่านเนาะเท่าที่แบบยายจ่อยมีแรงที่จะไปได้ที่ยายจ่อยจะพุ่งกระโดดไปได้นะคะพี่น้องค่ะเนาะสำหรับกำลังแรงใจสำคัญมากๆสำหรับพวกเราชาว YouTube นะคะเนาะพี่น้องเนาะสำหรับคลิปนี้ยายจ่อยขอจบไว้เพียงเท่านี้นะคะโนไปปลื้มอกปลื้มใจต่อนะคะ <laughs> ใจต่อนะคะดูไปหมดเทศกาลนะคะ <laughs> ของขวัญปีใหม่แล้วนะคะสำหรับยายจ่อยเนาะสำหรับคลิปนี้ bye bye นะคะพี่น้องค่ะขอบคุณนะคะขอบคุณพี่น้องทุกคนทุกท่านเนาะที่เข้ามาให้กำลังแรงใจยายจ่อยแล้วก็ฝากพี่น้องใหม่ๆนะคะมาแล้วก็กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ยายจ่อยด้วยกดไลค์นะคะเนาะซึ่ง ยายจ่อยก็จะได้กลับไปนะคะเยี่ยมเพื่อนๆเนาะฝากคอมเมนต์นะคะคอมเมนต์ทิ้งไว้ส่วนพี่น้องท่านใดนะคะที่เอาบ้านลองมานะคะคอมเมนต์บ้านจริงไว้ให้ยายจ่อยด้วยนะคะขอบคุณมากๆเลยเนาะสำหรับพี่น้องทุกคนทุกท่านทุกแรงจิตแรงใจนะคะสำหรับคลิปนี้ bye bye นะคะ bye bye